สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาวาดรูปสโมสรในเมโทรปาร์คไม่รู้ใครรู้จักบ้าง งั้นอันนี้เลย เรามาวาดให้เหมือน แบบนี้กัน เราจะต้องใช้สีนี้มั้ง ดูหน่อย วันนี้เราจะมาแข่งระบายสีกันนะ
อันนี้มันลากไปที่อื่นได้ไหม
ว้า ว้า
มันเกะกะ เนาะ ใช่ไหม อืม อืม
ผิดทาง เดี๋ยวเรา วาดมาอีกที อ๋อนี่ไงถ้าเกิดว่าเราเลือกอันไหนไปแล้ว แล้วมันก็จะต้องเป็นสีเหลือง กดไป
พยายามใช้ปากกากดดิปากกากดได้ อืม ปากกากดได้หมดเลย
ว่าในตึกเราจะวาดไงเนี่ย เราจะมาลงสีต้นไม้กัน ต้นไม้มันจะต้องสีประมาณนี้มั้ง ได้ไหมประมาณนี้ ไม่รู้ว่ามันเหมือนไหม ส่วน เราต่อไปเราจะมาทำหลังคาสีเทากัน
ปากกาดิ
สีเทากดก่อน แล้วมันจะลากยาวมัน เดี๋ยวเราก็เอาสีทับอยู่แล้วมั้ง งั้นต่อมาเราจะมาใช้ layer 2กัน กดอันไหนอ่ะ ตรงนี้มั้ง แล้วเราก็จะต้อง สร้าง layer อะไรอย่างเงี้ย อ้าว ไม่ใช่ ไม่รู้ กดเดี๋ยว งั้นเดี๋ยวเราจะมาระบายสีไอตรงนี้กัน <laughs> เอาคนดูมองไม่เห็น เห็นไหม
อืม
เดี๋ยวตรงนี้
อ่ะ
อ้าว ภาพนี้ <laughs> แบบนี้ แต่มันก็เป็นสีเทาอยู่แล้วเนาะ อันนี้น่าจะ โอเค ต่อมาเราจะมา <laughs> พูดอะไร งั้นเดี๋ยวเราจะมาระบายตึก เฮ้ยเสียงมันเข้ากล้องหมด เดี๋ยวเราจะต้องทำเทาเข้มกว่านี้ ทำเป็นสีดำเลย ดีกว่า น่าจะพอได้นะ อันต่อไปเราจะมา ทำจุดเล็กๆ จุดเล็กๆมันเป็นสีอะไรนะ สีนี้ ส่วน เอากดไง อยากปรับให้มันเล็กกว่านี้กดไงอ่ะ
ปากกาเหรอ กดตรงเมื่อกี้ที่เป็นรูปปากกาที่เป็นรูปสีสีอันนี้ปะ นี่ไงแล้วพี่บินก็เลือกเส้น หรือไม่ก็มาเลือกความหนาตรงนี้ถ้าพี่บินใช้อันนี้ใช่ไหม พี่บินก็มาปรับตรงนี้
น่าจะนั่งขีดนิดหน่อย ทำไมดูไปดูมามันก็เหมือนเม็ดฝน
อืม
นี่กันเมฆ แต่ว่ามันมีนี่เยอะกว่านี้เนาะ มาสัปต่อไปเราจะมาทำสีส้ม ว่าจะวาดพอไหมเนี่ย
เดี๋ยวขยับกระดาษไง
ลืม ต่อไปเราจะมา นี่คือเราใช้สูตรโกงกันหมด ส่วนแม่ไม้วาดเดี๋ยวเราจะค่อย เปลี่ยนคลิปไหม แม่ไม้วาดอะ ว่าจะใช้คลิปนี้เลย ตามแม่ไม้อะ
ได้หมด
ถ้าเกิดว่าคลิปนี้ได้แล้วก็เอาคลิปนี้เลยนะถ้าเกิดว่ามันนานไปก็ เอาคลิปใหม่ หรือเราจะต้องให้ ท่านผู้ชมมาคอมเมนต์แล้วก็ตัดสินไหม แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่คอมเมนต์ไม่เป็นไรเราส่ง ให้กลุ่ม นั้นเลย
นะความหนานะ
เราเอาเล็กๆ เล็กอย่างนี้พอได้ เราจะใส่มั่วไปเลย อ้าว แล้วเราอ้าว เปลี่ยนสีอีก เราดูสีได้ไหม
ต้องลองดูก่อน
ส่วนต่อไป เราจะมาทำต้นไม้หลายๆต้นกัน ตรงนี้เราไม่น่าจะต้องระบายแล้ว แต่ตรงนี้ เอา <laughs> มันก็ต้อง เราจะมาทำตึกกันตรงนี้ หรือว่าเราจะมาทำสระน้ำกันก่อน ทำตึกก่อนดีกว่า เพราะเดี๋ยวเราจะต้องมาทำตึกเร็วๆ เอาลืม <laughs>
อืม
เอาใหญ่ๆเลย ไม่จริงๆแล้วใส่ความเบลอไปหน่อยแค่นั้น ไม่นะ ก็มันขึ้นอ่ะเบลออ่ะ อันนี้เนาะ อยากจะเบลอจัง
เปลี่ยนเป็นปากกาก่อนดิ เบลอหมดเลย
เดี๋ยวเราจะมาทำภาพเบลอทีหลังไหม ส่วนในนี้เราลบก่อน
ไปเอาที่ปากกาก่อน
ปากกาอยู่ไหนเนี่ย
นู่นแปรงสี
อ๋อนี่มันดูดสีได้ แล้วเดี๋ยวเราจะมาระบายกัน เอาความใหญ่ประมาณนี้แหละ
โอ
ว้าว
้
อะไรวะ
ทุกคนเราจะมาดูคนหัวล้าน <laughs> นี่เลยเอ้ย ลืมปรับเลย อ้าว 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 อันไหน
อ้าว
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 อ่า
อ้าว ตกใจ เซฟก่อนไหม
ไม่ต้องแล้ว ตอนนี้เราได้มาประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราจะให้ดูภาพกันทีหลัง ได้ไหม
โอเค ต่อไป
ต่อไปเราจะมาเอาสวนต้นไม้ ข้างๆเนาะอ้าว <laughs> จะเต็มแล้วภาพอ่ะ
ปิดเหรอ
นึกว่าแบตหมด เราอัดมา12 นาที เดี๋ยวเราจะต้องรีบวาดเนาะเดี๋ยวคนดูเขาจะรอนาน มามันจะ เอ้ยพูดถึงมันจะวาดไม่พออ่ะ มันไม่พอทำไงเนี่ย
ก็ตัดแค่ตรงนี้แหละ แล้วก็ไปแถวสระ
อู้ ขยันกดผิดอยู่เรื่อยเลย เราต้องเป็นอย่างนี้เนาะ มันมีเทาอ่อนไหมเอ้ย มีสีอ่อนนะ โอเคเปลี่ยนได้ ไม่ใหญ่อุ้ย แล้วทีนี้สีเดิมกดไงล่ะ
คราวนี้วาดเป๊ะเลย
คิดว่าเหมือนไหม วาย ต่อมาเราจะต้องลงสี ตรงนี้มันจะต้องสว่างสว่าง ไม่รู้ว่า เราจะต้องลงทางไหนก่อน ว้าย สว่างประมาณนี้ พอไหม
อืม
ได้สีเนี้ยแหละ ส่วนต่อไป มีสีหนึ่งเนาะ เราจะมาดูดสีกันนิดนึง มาดูดสี อุ้ย ตรงไหนวะ
นู่นข้างล่างไม่ใช่เหรอดูสี
อ้าว กดไงล่ะทีนี้ มาดูดสี
ข้างล่าง
ติดแล้วใช่ไหม แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูดสีอันนี้ กดมา เราเอาเข้มกว่าเดิม ประมาณนี้ ไม่คิดว่าน่าจะต้องได้แล้วแหละ เราจะต้องเอาเป๊ะมาก ส่วนในจุดเล็กๆเราต้องเน้นไหม <laughs> นี่มันเป็นสายลุงฟ้าเนี่ย อุ้ย กดอันนี้ เลื่อนมาอีกนิดนึง เอาที่เป็นสีเดียวกันเลย ว้า
เอาปากกาเลื่อนดิ วินวินจะได้เห็น อืม อืม
น่าจะต้องพอได้แล้วนะ ใช่แล้วนี่อัดมา16 นาทีแล้ว ตอนนี้มันมีคนง่วงไอ้พูดผิดตอนนี้มีคนง่วงนั่งอยู่ข้างๆนะ <laughs> นู่นนู่น แล้วอันนี้เนี่ยมีคนมึนนั่งอยู่ตรงนี้เนี่ย นี่กดผิดไปกี่รอบนะ น่าจะได้นะประมาณเนี้ย
จบ
ยังไม่มีทั้ง
นี่วาดกันยังเนี่ยวาดเล่นกันยัง อ๋อถ่ายอยู่
น่า ถ้าจะได้แล้วส่วนต่อไปเราจะมาท้องฟ้ามันจะนั่งเข้มเนาะ ใส่ไปเลย
เอาให้แปรงใหญ่ขึ้นไง โอ้ยเกิน
ว้าย <laughs> ก็บอกว่าให้เอาใหญ่ๆไม่ได้บอกให้ใหญ่ เอาใหญ่แบบจัมโบ้ไปเลย ได้ไหม
อืม
ข้างล่างมันก็จะอ่อนกว่าเดิมใช่ไหม ไม่ได้ดูเลย
เอาปากกาเล่น อืม
โอ้สีเดียวกัน
อืม
ทุกคน เดี๋ยวหน่อย นี่เลย มีที่ตั้งไหม
เออหัน
เดี๋ยวอันนี้ให้แม่หมายถึง อ้าว
อ้าว
ยังพิมพ์ใหม่เหรอ ว่าไม่ต้อง อันนี้เลยทุกคน ใครคิดว่าเหมือนก็คอมเมนต์มาได้เลย ส่วนต่อไปแล้วก็จะมาทำขั้นสุดท้ายนั่นก็คือขั้นเบอร์ เนาะเอาเบอร์กดตรงไหน อ๋อนี่ไงเบอร์ อุ้ย อ้าว ประมาณนี้ อันนี้เบอร์ไป อันนี้นะ ก็ไม่เห็นเบอร์เท่าไหร่เลย เราต้องทำให้มันเบลอทั้งภาพเลยไหม หรือว่าเราจะปรับศูนย์ให้หมดเลย ปรับประมาณอันนี้ 14 เอาปรับน้อยๆหน่อย มันจะได้เบลอเยอะ เริ่มเบลอแล้วเนาะ
เบลอจนจะไม่เห็นอยู่แล้วเนี่ย
ส่วนอันนี้เบลอเกินไปเนาะ
เบลออีกก็ไม่เห็นแล้วดิ นะ แทบจะไม่เห็นแล้วนะว่าเป็นอะไร
อ๋อ มันคือแค่ขี้หมาโง่ๆนี่ทุกคน ประมาณนี้แหละ อ๋อ ถ้าเกิดว่าเราจะทำให้มันไม่เบลอเราจะต้องดูสูงๆนะ <laughs> มันก็จะไม่เบลอ อืม เอาแบบปกติไหม มา
อ๋อ
เสียงก็เข้ากล้องอะดิ <laughs> สิ่งที่ไม่อยากให้เบอร์นี่ก็เบอร์ กดไงเนี่ย เราจะทำให้มันไม่ค่อยเบลอเลย เอาเต็ม200หมด มีไปอีกไปอีก อันข้างล่างมันเป็นลวดลายแล้ว มันไม่ใช่เบอร์แล้ว งั้นเราก็เอาแบบนี้ไปได้ไหม เออ มาเดี๋ยวเราปิดกันมันปิดให้อยู่แล้ว เรียบร้อยเบอร์เรียบร้อย โอ้มองไกลๆมันก็จะสวยนะ นี่เลย
โอเคยัง
น่าจะ
Final
มา ต่อไปเราจะมา ทำเวอร์ชันคู่ต่อสู้กัน
เราต้องแคปรูปนี้ไว้ก่อน
แคปไง
จะได้ส่งไปให้พี่
พี่ฟุกเหรอ
พี่ฟุกให้คะแนน
อืม
แคปยังไงล่ะ อ้าว แบตจะหมด นี่หรือเปล่า
แคป
นี่หรือเปล่าเดี๋ยวบันทึกเป็นรูปอันนี้ป่ะ ไม่ใช่ หรือว่ากดส่งอันนี้ มาแคปยังไงล่ะ
ทุกคนครับเดี๋ยวเราจะมาดูการแสดงคนหัวร้อน นี่คนน้อย
ได้ไหมอ๋อ
คนน้อย
ได้แล้ว
เดี๋ยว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 
มา อ่ะให้มันตั้งก่อนอ่ะ
น้อย แคปไง
แต่เพื่อเลื่อนลงหน้าจอเพื่อจับภาพ
เล่นปากกากันค่ะปิ้วปิ้วปิ้ว
โอเค จบ
มาแคปแล้วใช่ไหม
แคปแล้ว
มาเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนรูปในการทำไงอ่ะ
นิว
กดไง อ่ะอันนี้เลยครับร้านครับ
วินวิน
เราไม่รู้วินคือใครต้องบอกว่าวินแต่วีก็ถึงรู้
แบ็คได้ไหม
ลอง
ไม่รู้
นี่ไงบันทึกรูปภาพก็มี
ย้อนกลับไปแกลเลอรี่ของฉันเอาบันทึกก่อน มีโฆษณาด้วย เชีย
โฆษณาด้วย
อุ้ย เอ้ยเออถูกแล้ว
โอเค
ต่อไป
น่าจะบวกนี่
นิว ไม่ใช่
กดไงอ่ะ
เมื่อกี้ฉันบวกยังไงวะ
ก็พูดเอง
หรือว่าบวกแล้วเลือกเป็นกระดาษป่ะ
เออ
ก็
เมื่อกี้นู้นเรื่อง A4 ต้องจริงๆต้อง B5 ป่ะต้องใหญ่ใหญ่ขนาดไหน อ่ะต้องอันนี้ต้องอยู่เท่ากันต้อง A4 เท่ากัน
A4
อืม
โอเค
ภาพใหม่เนาะ มาเดี๋ยวเราจะมา
เอาแล้ว
วาดรูปเมโทรสำหรับ ขอโชว์
ต้องรูปเดียวกันเหรอ
ใช่นี่
รูปเดียวกันเหรอ
<laughs> ก็รู้ว่า
นี่วิดีโอใหม่นะ วิดีโอเดียวกันเหรอมันจะพอเหรอ
ไม่รู้เดี๋ยวเราจะปรับเป็นคลิปใหม่
แล้วรูปเดียวกันหรือว่ารูปไหน